สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวอีกนะคะ วันนี้ จะเสนอเมนู บ้านๆง่ายๆ แต่อร่อยเวอร์เลยค่ะ นั่นก็คือแกงส้มปักษ์ใต้นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะเป็น กระเทียมค่ะ มีกระเทียมใช้ประมาณสัก 5 กลีบนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวค่ะ ในส่วนของมะนาวให้เพื่อนๆบีบเอาไว้นะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็ใช้ประมาณ 2 ลูกก็พอ ถ้าว่า ทานหม้อเล็กนะคะ ทำหม้อเล็กก็ 2 ลูกก็น่าจะพอดี ถ้าใช้ตัวปลาของดิฉันตัวปลาก็จะมีขนาด ไม่ใหญ่นะคะ ขนาด เล็ก ใช้2ตัวจะเป็นปลานิล ลูกปลานิลหรือว่าทางปากใต้เขาจะเรียกว่าปลาหมอเทศนะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เนี่ยเราหั่นเป็นท่อนไว้นะคะ วางไว้ใกล้ๆกับมะนาวที่เราบีบแล้วอะค่ะ อันนี้ดิฉันใช้ลูกเหลืองก่อนนะคะ แล้วก็จะบีบลูกเขียวไปลูกหนึ่งไปครึ่งลูกนะคะ แล้วเพราะว่าให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จะมีพริกแห้งนะคะ พริกแห้ง แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง พริกสดนะคะ ชี้ฟ้าแดงเนี้ย ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะ ชอบเผ็ดน้อยก็ แล้วแต่นะคะ ลดปริมาณลงได้ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ เกลือสัก ครึ่งช้อนชาก็พอ ถ้าไม่เค็มเราสามารถเติมได้นะคะ แล้วก็จะมีกะปิค่ะ อันดับแรกก็คือเพื่อนๆทำปลาเสร็จแล้วนะ เพื่อนๆอาจจะล้างด้วยผิวมะนาวอันนี้ แต่ดิฉันล้างกับเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูไปแล้วนะคะ แล้วก็จะขัดด้วยมะนาวที่เราใช้แล้วเนี่ย สักเล็กน้อยเพื่อให้คงความหอมนะคะ จากนั้นวันนี้ดิฉันจะใส่ผัก จะเป็นมะละกอนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆแกงกับมะละกอนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งน้ำแล้วก็ใส่มะละกอลงไปค่ะ อันนี้ดิฉันต้ม ไว้แล้วนะคะ ประมาณสัก10นาที พอมะละกอนิ่มนะคะ เพื่อนๆก็เปิดฝาไว้ พอมะละกอนิ่มนะคะ เพื่อนๆก็ เตรียมเครื่องปรุงที่ตำไว้นะคะ เครื่องปรุงที่ตำไว้เนี่ย ก่อนที่จะตำนะคะ อันดับแรกให้เพื่อนๆตำพริกแห้งก่อนนะคะ พริกแห้ง พริกสด แล้วก็ไปล้างให้สะอาด แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ตำลงไปใส่เกลือไปปลายช้อนชานะคะ เพื่อที่จะให้ละเอียดง่ายนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ ตำให้พอแหลกหยาบๆนิดนึง แล้วเพื่อนๆก็ปอกกระเทียมใส่ลงไป แล้วก็ปอกขมิ้นใส่ลงไป ถ้าเป็นหม้อเล็กๆขมิ้นก็อาจจะใส่ประมาณข้อนิ้วก็ได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบสีแดงสวยสดใสก็คือให้ใช้หัวขมิ้นที่แก่นะคะ ที่แก่สักหน่อย ถ้าขมิ้นอ่อนเนี้ยสีมันจะออกเหลืองอ่อนนะคะ อันนี้มันจะเหลืองเข้มเหลืองออกส้มอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พอว่าเครื่องละเอียดแล้ว เพื่อนๆก็ใส่กะปิลงไปเลย กะปิก็เอาสัก1ช้อนชาพูนๆนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ตำคลุกเข้าไปให้กะปิเข้ากับเครื่องนะคะ เมื่อเครื่องละเอียดแล้วนะคะ ให้ใส่กะปิลำดับสุดท้ายเลยนะคะ ตำอย่างอื่นให้มันละเอียดก่อนนะคะ ไม่งั้นก็คือว่า เดี๋ยวมันจะไม่ละเอียดนะคะ จากนั้นเมื่อหม้อเดือดแล้วเราก็ เตรียมเอาเครื่องใส่ลงไปก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เอาเครื่องใส่ลงไปก่อนเลย แล้วก็ตักน้ำเอามาใส่ในครก เพื่อว่าเราจะล้างครกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเทใส่ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เอาอีกสักนิดนึง เดี๋ยวตอนหลังเราค่อยเทลงไป จากนั้นก็ เทมะนาวใส่ลงไปในน้ำล้างครกด้วยนะคะ อันนี้เคล็ดลับเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดิฉันใส่เม็ดมะนาวลงไปด้วยค่ะ เพื่อว่า เวลา เราทานแกงส้มเนี่ย จะไม่มีรสขมของผิวมะนาวนะคะ เม็ดมะนาวเนี่ยจะช่วยดับรสขมของผิวมะนาวได้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆใส่อันนี้อีกอันหนึ่งเพื่อความนัวนะคะ ก็คือ ทางปากใต้เขาเรียกส้มแขก จริงๆแล้วมันเป็น ลูกของชะมวงนั่นเอง ชะมวงที่เรานำยอดมาต้มกับกระดูกหมูอะค่ะ อันนี้เขานำไปตากให้แห้งเสร็จแล้วก็ เอามาใส่ในแกงส้มและจะอร่อยนะคะ ดิฉันใส่ก็ประมาณสัก3ชิ้นค่ะ แล้วรสเปรี้ยวมันก็จะออกนะคะ พอเพื่อนๆละลายเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็ เติมน้ำล้างครกลงไปเลยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใส่ปลาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยราดน้ำล้างครกลงไปนะคะ หยิบปลาใส่ลงไปเลย ดิฉันล้างมือสะอาดแล้วนะคะ หยิบปลาใส่ลงไปเลยไม่ต้องคนนะคะ แค่ขยับขยับแค่นั้นเอง รู้สึกว่าน้ำจะน้อย เดี๋ยวเราเติมได้นะคะ ถ้าน้ำเยอะ กลัวรสชาติไม่เข้มข้นค่ะ เห็นไหมพอเราใส่น้ำล้างครกลงไปนี่ก็คือจะพอดีเลย ถ้าน้ำเยอะเกินไปรสชาติมันจะอ่อนนะคะ ไม่เข้มข้น มีแค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆ ถ้าไม่เค็มเพื่อนๆอาจจะเติมน้ำปลาลงไปก็ได้ แต่อันนั้นคือเราเติมหลังสุดนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ปิดฝาแป๊บหนึ่ง หรืออาจจะแง้มไว้ก็ได้ค่ะ แง้มฝาไว้แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆทำเยอะ เดี๋ยวน้ำมันจะล้นนะคะ เวลาเดือด ก็แง้มฝาไว้ รอให้เดือดสักครู่ให้เนื้อปลาสุกดีนะคะ เสร็จแล้วก็ เพื่อนๆก็ยกลงได้เลย ปิดไฟได้เลย แล้วก็ตักเสิร์ฟนะคะ แค่นี้เอง ชิมรสชาติ ดูว่าจัดจ้านหรือยังนะคะ ดิฉันไม่ชอบเครื่องปั่นนะคะ บางคนอาจจะปั่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าปั่นมันละเอียดเกินไป จะไม่ได้รสชาตินะคะ ดิฉันชอบแบบนี้ค่ะ อันนี้เรามาชิมดูว่าอร่อยหรือยังนะคะ เผ็ด <laughs> ก็โอเคค่ะ รสชาติอื่นก็นัวแล้วค่ะ จากนั้นก็คือมะละกอเราสุกอยู่แล้วก็ พอเดือดแล้วก็คือว่า ปิดไฟได้เลย ดูให้เนื้อปลาสุกแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะ แค่นี้เอง ง่ายๆ เมนูบ้านๆ แต่ก็อร่อยเหลือเกิน เพื่อนๆอาจจะใช้ปลาทับทิมก็ได้นะคะ ปลาทับทิมหรือปลากระพง หรือว่าอาจจะเป็นปลาช่อนอะไรก็ได้ แล้วแต่ใครชอบปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็ม เพราะว่าเนื้อปลาเนี่ย จะให้ วิตามินเยอะแยะเลย แร่ธาตุเยอะแยะเลย แล้วก็แตกต่างกันไปนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ